โรงเรียนบ้านแม่ลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองห้าเก้า หมู่ หก ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คน บริหารงานโดย นายนิกรมโน ผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีดุสิตนักคี รองผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอวินาเกษมสุขคงคา
และดิฉันเด็กหญิงประภาวดีสันติสุขีรี
พวกเราตัวแทนของโรงเรียนบ้านแม่ลาย จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกิจกรรมที่พวกเราได้ทำตามโครงการไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ไก่ไข่อารมณ์ดี ดียังไงไปดูกันเลยค่ะ ไก่ไข่ของเราเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ ให้ไก่เขาได้มีโอกาสแสดงพฤติกรรมธรรมชาติของเขา เช่น ได้เดิน ได้วิ่งเล่น ได้คุ้ยเขี่ยหาอาหาร ได้ออกกำลังกาย ซึ่งเป็นที่มาของไก่ไข่อารมณ์ดี และได้กินไข่อารมณ์ดี ไข่ที่เกิดจากอารมณ์ดี คือหากินเองตามธรรมชาติ ได้กินหญ้าบ้าง พืชผักบ้าง กินอาหารที่เราผสมเองบ้าง ไม่มียาปฏิชีวนะ ไม่ใช้สารเคมี ไข่ที่ออกมาเป็นไข่ที่มีคุณภาพกว่าในแง่คุณค่าทางโภชนาการ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
กิจกรรมนักเรียนพักนอน ส่งเสริมนักเรียนพักนอนได้พัฒนาตามศักยภาพของตัวเอง สามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ มีเจตคติที่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โรงเรียนได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนพักนอน เนื่องจากนักเรียนพักนอนจะต้องอาศัยอยู่รวมกันตลอดเวลา ดังนั้น นักเรียนพักนอนจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆหลังเลิกเรียนรวมกันได้ ซึ่งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ
ขอขอบคุณท่านที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนของเรา ขอบคุณค่ะ